สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับ Walking Dead Gamer ครับ ช่องแบ่งปันหน้าโปรครับครับผม วันนี้ก็จะมาแจกหน้าที่แฟนคลับได้ขอมาครับ ตามคิวครับผม กับกองกลางบราซิลครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเฟสครับผมเฟสดิโกเฟสเฟสดิโกโรดิเกรสครับ ไปดูกันเลยครับผม ก็ first name ก็เฟสเฟสนะครับเฟสริโกนะครับ ก็จะเอาชื่อแบบย่อๆไปเลยนะครับ kit name ก็เฟสครับเฟสนี่ kit number ใส่เบอร์สิบเจ็ดครับผม ทีมชาติ National บราซิลครับ เกิดปี birth year ก็ หนึ่งเก้าเก้าสาม ครับ เดือน March นะครับ birthday นี่วันเกิดก็วันที่ห้าครับ เฟสนี่ก็สูง ห้าฟุตเจ็ดครับ น้ำหนักผมปรับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ตำแหน่งนี่ผมก็ปรับไว้ที่มิดฟิลด์ครับ มิดฟิลด์ตัวกลางถนัดซ้ายครับผม นี่ครับ มาดูการปรับหน้ากันเลยครับ นี่ครับเฟสครับ ทรงผมนี่เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันท้ายๆนะครับ ว่าชอบทรงผมไหนนะครับ นี้ผมเอาทรงผมนี้มาก่อนนะครับ เพราะว่ามันเหมือนดีครับ ไปดูสีผิวกันเลยครับ สีผิวเฟสก็สีดำนะครับ ดำไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ แถวแรกครับ ช่องที่สี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ แถวนะครับ แต่ถ้าจะให้ดำหน่อยก็ นี่ครับ นี่ก็ดำ มันก็จะดำนะครับ แล้วแต่ถ้าชอบก็ผิวสีไหนก็ลองดูนะครับ ผมผมปรับไว้สีนี้นะครับ อ่า มาดูตาครับ ตานี่ก็แถวที่สองช่องที่สองครับ หนึ่ง สองครับ อ่า มาดูตากันเลยครับ นี่ครับ ตาสีเฟสก็จะเป็นสีแบบน้ำตาลแบบเข้มๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นดวงตาสีดำๆครับ เฟสจะเป็นดวงตาสีดำๆนี่นะครับ แล้วก็ปรับตามนี้นะครับ อ่า ต่อไปมาดูคิ้วครับ เฟสจะคิ้วแบบคิ้วจางๆครับ ถ้าคิ้วอื่นมันแบบเข้มๆมันไม่ค่อยเหมือนครับ ก็คิ้วนี่ก็เป็นแถวสองช่องสองครับ หนึ่ง สองนี่นะครับ อ่า สีคิ้วก็สีดำครับ แล้วก็ปรับนี่ครับ ปรับตามนี้นะครับ นี่ครับเฟสครับ ต่อไปมาดูจมูกครับ จมูกนี่ก็แถวแรกครับ เลื่อนมาสุดทางขวามือครับ ช่องสุดท้ายเลยนะครับ นี่ครับ ช่องสุดท้ายเลยครับ แล้วก็เข้าไปปรับครับ จมูก นะจมูกก็ปรับตามนี้นะครับ ต่อไปมาดูปากครับ ปากนี่ก็แถวที่สองนะครับ แล้วก็เลื่อนมาทางขวามือช่องสุดท้ายเลยครับ นี่ครับ ช่องสุดท้ายเลยนะครับ อ่า แล้วก็ปรับตามนี้นะครับ ปากเฟสจะใหญ่ๆ แล้วก็กว้างๆ ยื่นๆ มาข้างหน้าเลยนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาดูคางครับผม คางนี่ผมให้แบบหน้าเล็กๆนะครับ เพราะว่าแล้วก็ปรับให้คางมันสั้นลงนะครับ ก็เป็นแถวแรกช่องที่ ช่องที่ห้าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ อ่า มันจะได้พอดีครับ นี่ครับ เฟสครับ นี่ครับ ปรับตามนี้นะครับ อ่า แล้วก็ปรับเลื่อนมาตรงนี้ให้สุดเลยครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ต่อไปมาดูคาง คางเฟสนี่ก็จะบุ๋มเข้าไปครับ บุ๋มเข้าในครับ ก็แถวแรกช่องที่สามครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ อ่า แล้วก็ปรับนี่ครับ ปรับตามนี้ครับ นี่ครับ คางเฟสครับ มันจะบุ๋มเข้าไปครับ คางเฟส ปรับตรงนี้ลงมาอีกนิดหน่อยก็ได้ครับ อ่า ครับ ตรงคอมัน ปรับลงมาอีกนิดหนึ่งครับ โอเคครับ ไปมาดูหูครับ หูเฟส ก็ หูเฟสก็เป็นแถวที่สองช่องแรกครับ นี่ครับ แล้วก็เข้าไปปรับข้างใน ปรับตามนี้ครับ ก็ปรับตามนี้ครับ อ่า เดี๋ยวเราข้ามมาดูหนวดก่อนนะครับ หนวดเขานี่ผมก็ใช้ นี่ครับ ใช้แถวที่สามช่องที่สามครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ แล้วก็หนวดก็เป็นสีดำนะครับ อ่า แล้วมาเรามาปรับแต่งทรงผมกันครับ ทรงผมเฟสก็ผมใช้ short hair ครับ ทรงผมแรกเลยครับ นี่ครับ ถ้าเฟสผมสั้นก็จะเป็นทรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะผมสั้นครับ skinhead ครับ สมัยก่อน อันแรกแล้วนะครับ ต่อไปก็จะมาดูทรงนี้อีกทรงครับ เฟสจะเป็นหัวงองอครับ อ่า แล้วก็มาดูทรงเก่าที่ผมปรับไว้ตะกี้ครับ ก็ทรงนี้ครับ แล้วก็มาดูอีกครับ นี่ครับ skinhead อีก อีกมุมหนึ่งครับ ทรงนี้ครับ แล้วแต่ชอบกันนะครับ ก็มาดูทรงนี้ครับ นี่ครับ อีกทรงสุดท้ายก็เป็นทรง นี่ก็จะเหมือนทรงแบบคล้ายๆปัจจุบันครับ ก็ถ้าชอบทรงไหนก็ลองปรับเอานะครับ อ่า ผมกะปรับค้างไว้ทรงนี้นะครับ โอเคครับ เราก็มาดูสตั๊ดครับ สตั๊ดของเฟสก็จะใส่ไนกี้ครับ แต่ว่าไนกี้สีแดงมันไม่มีครับ ไนกี้สีแดงยังไม่ออกครับ แล้วก็คิสต็อกนี่ก็ไฮเลยครับ ถุงเท้าหุ้มเข่าครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ที่รัดข้อมือครับ นี่ครับ ใส่ทั้งสองข้างเลยนะครับ อ่า ชุดก็ออกนอกกางเกงครับ ถ้าดีใจก็เหมือนเดิมครับ นี่ครับ ถ้ายิงฟรีคิก ก็ท่าวิ่งเฟสครับ โอเคนะครับ ครับ ครับ ถ้าชอบก็เหมือนเดิมครับ ขอกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมใหม่ก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ยังไงก็คลิปหน้าก็จะทำให้ตามที่ขอมาจากใต้คอมเมนต์คลิปนะครับ ยังไงคลิปนี้ต้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ